กลิ่นหอมเชียว สวัสดีครับมาเจอกับพ่อขวัญสรรหาพาทำครับวันนี้ก็จะมาทำอ่อมเครื่องในไก่ ทำกันเลยครับแรกก็ มะแขวน กับดีปลีครับ ตามด้วยเกลือครับนิดนึง เดี๋ยวเราต้องใส่ปลาร้าอีก แล้วก็ พริกครับ โขลกเลย ต่อด้วยตะไคร้กับรากผักชีครับ ตามด้วยกระเทียมกับหอมแดงครับใส่ แล้วก็ใส่ปลาร้าครับ สักหน่อยก่อนครับเดี๋ยวจะเค็มเพราะเราใส่เกลือไว้แล้ว เรียบร้อยครับ เครื่องในไก่ลงไปคลุกครับ เตรียมตัวไปทำกันเลยดีกว่าครับมาเริ่มทำกันเลยครับ เดี๋ยวตับกับไข่แล้วใส่ทีหลังครับเดี๋ยวมันจะเละ กลิ่นหอมเชียว ครับเมื่อแห้งๆแล้วก็ใส่น้ำครับ เติมน้ำเข้าไป เอาพอพอท่วมพอนะครับ ต้องการแบบน้ำขลุกขลิก แล้วก็ใส่ไข่กระตับเข้าไปครับ ตามด้วยผงนัวครับ เยอะอร่อยเยอะ ถึงรสชาติครับ ใส่ผักก็ กินได้แล้วครับ อืมโอเคแล้วครับ ตามด้วยผักครับต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ ใบยี่หร่าครับใส่เลย อืม เจริญอาหารดีแล้วครับ เมนูเพิ่มข้าวอีกแล้ว นะครับไปจัดจานกันดีกว่า แกงอ่อมเครื่องในไก่ เรียบร้อยกินได้ มากินข้าวกันครับ แกงอ่อมเครื่องในไก่ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ อืม อืม เยี่ยมเลย อืม อืม หม้อนานแล้วครับ อืม สดน้ำเหมาะขนาด อืม อืม เหมาะขนาดครับ อืม นะครับมีไข่ ไข่อ่อน วันนี้ผมมีแนวจวดครับวันนี้ เข้าแน่นๆเลย อืม เริ่มนะครับ อ่า ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผม